สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดีแบบบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรบำรุงผมนะคะ ฟื้นฟูผมที่เสียหยาบกระด้างกลับมา มีสุขภาพผมที่ดีนะคะ รวมไปถึงท่านไหนที่ผมขาดหลุดร่วงนะคะ เพื่อนสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะไปบำรุงรากผมให้แข็งแรงนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะมีสุขภาพผมที่ดีกลับมานะคะ แล้วก็ผมขาดน้อย ผมร่วงน้อยลงนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อกันไปด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นไข่ไก่นะคะ เพื่อนก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนซัลแฟตสังกะสีเหล็กซิลิเนียมฟอสฟอรัสนะคะเพื่อนแล้วก็คือสารอาหารเหล่านี้ล่ะค่ะที่จะไปเร่งการเจริญเติบโตให้แก่รากผมเลยว่าเส้นผมของเราได้ดีนั่นเองนะคะ เพื่อนช่วยบำรุงเส้นผมให้ ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็บำรุงหนังศีรษะนะคะ แล้วก็จะมี กักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีมากๆนะคะ ต่อไปก็จะเพิ่มเป็นครีมนวดผมเลยนะคะ ถ้าใครใช้สูตรไหนก็สูตรนั้นตาม ที่เรามีเราสะดวกเลยนะคะ ส่วนมากเขาก็จะบำรุงผมของเรานะคะ ลดการ ขาดหลุดร่วงนะคะทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะ เนาะแล้วแต่สูตรก็ แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็น น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเขาก็จะมีคุณสมบัติช่วยชะล้างสิ่งสกปรกตกค้าง ในเส้นผมตามรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ แล้วก็ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมของเราได้ดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโกโก้นะคะ โกโก้นี้เขาก็จะมีคุณสมบัติช่วย กระตุ้น รูขุมขนทำให้ผมที่เกิดใหม่ยาวเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเรา ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อนจ๋าเนาะ คุณสมบัติเขาก็จะคล้ายๆกาแฟนะคะ แต่ว่าไม่มีคาเฟอีนเยอะเท่ากับกาแฟนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ใส่ไปตามปริมาณที่เราต้องการนะคะ โกโก้สามารถหาซื้อได้ตามขายร้านสะดวกซื้อหรือว่าซุปเปอร์มาร์ททั่วไปเขาก็จะอยู่ในแผนกขนมนะคะ โกโก้ที่ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สามารถไปหมักผมของเราได้เลยนะคะ ขั้นตอนในการชโลมลงบนหนังศีรษะก็ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า บีแนะนำให้เพื่อนๆไปล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างบนหนังศีรษะของเราก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ทำให้ทรีทเมนต์ของเราซึมซับเข้าไปใน เกล็ดผมของเราได้ดี ซึมซับเข้าไปในรากผมของเราได้ดีนะคะ แล้วก็เช็ดผมให้หมาดๆค่อยมาลงทรีทเมนต์นะคะ ชโลมตั้งแต่โคลนจดปลายเลยนะคะ ให้ทั่วผมของเราติด เก็บผมขึ้นติดกิ๊บให้เรียบร้อย แล้วก็คลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ 30-40 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างชำระสิ่งสกปรกตกค้างออกเหมือนเราสระผมทั่วไปเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะเนาะสูตรเราเป็นสูตร DIY ไม่มีสารเคมีมาเร่งหรือว่ากระตุ้นให้ผม ดีเร็วอะค่ะ เพื่อนๆจ๋าเนาะบีหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะบีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย